เข็มแทงเข้าไปมันก็พุ่งออก
ไปหาหมอนี่มาคลอดด้วยนี่
แม่น มันถอดเลยน่ะนี่เรานี่ห้อยคิวอันนี้ ห้อยเข้าไปติดติดเล็บเอาเข็มแทงนี่มันก็บีบ
เปื่อยดีขนาดเด้
นี่ มันก็ออกหมดแต่นี่น่าจะเป็นเลือดที่มันติด
นี่เที่ยวดี กระดิน
เปื่อยดี อืม กึดกึดกึด
ไปแล้ว
ครับครับ สวัสดีครับเขยลาวพากินพาเที่ยวครับอ่ะมื้อนี้ วันอาทิตย์ครับ อ่ะพอดีอ่าพากันซื้อปากน้ำมาต้มนะครับต้มจิ้มน้ำจิ้ม นะครับเดี๋ยวอ่ะคอยเบิ่งคอยติดตามไปนะครับนะสวนเขาครับสวนนะครับนี่ อ่าสวนที่เฮาอยู่นี่นะครับนี่ นะครับ สวนบักพร้าวนี่ครับ นี่ครับด้านหลังนี่แหละที่พาไปไต่กบ ที่เอากบมาอ่า ย่างกินนี่ก็ด้านหลังนี่แหละครับ นี่ครับ ตามนี่แหละหาไต่กบตามนี่กบหลายๆที่พี่น้องนี่ เมื่อคืนก็ไปเอามาอยู่สองสามตัวอยู่ นะครับนี่ตามคลองนี่ครับคลองตามคลองบักพร้าวนี่ครับ สวนบักพร้าวนี่ สวนอ่า พวกเขานี่ละ นะครับ ตามนี่ตามคลองนี่ เมื่อคืนก็ได้มาสามตัว ก็ย่างไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเฮ็ดเมนูเด็ดไปเรื่อยๆนะครับ นะหลังจากคืนนี่ก็ อ่า อี พี ที่แล้วนะครับ อ่า ผัด นะครับผัดกบสู่พี่น้องเบิ้งพี่น้องกินกันนะครับเดี๋ยวไปหาสะสมมาเรื่อยๆก่อนครับ ก็จังสีได้เฮ็ดเมนู อีก เรื่อยๆให้พี่น้องเบิ้งนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็ อ่า สีเฮ็ดปากน้ำนะครับสู่พี่น้อง อ่าเบิ้งพี่น้องกินกันนะครับ อ่าซื้อปากน้ำอ่างัวมานะครับ กำลังต้มอยู่พี่น้องนะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งก็ติดตามไป อ่ะ นี่ก็ต้มไว้แล้ว โอ้ยฝาหม้อก็มีดิฝาหม้อก็มีคนจับโอ้ยตาย <laughs> นี่ครับต้มบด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 อยู่นี่ รอให้มันเปื่อยกัน
คุณเนี่ยมะ
นะครับ
ไป
อืมเพิ่งต้มพี่น้องนี่ แต่รอมันเปื่อยหมดละ ตั้งแต่ซอย จิ้มน้ำจิ้ม ทางนี้ก็ได้ที่แล้วพี่น้อง อืม แค่ปากก็ได้ที่แล้วน่าจะเปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว เปื่อยแล้วพอดี อ่ะ อันนี้ก็ได้พอดีแล้วพี่น้องนี่
นั่นเป็นปีเวียน
เดี๋ยวจะตักขึ้นมาครับ
เมืองเก่า
เดี๋ยวสิตักออก
เมืองเก่าพุ่นเนาะ
ไปหั่นกัน
เจ็ดร้อย
น้ำขัดสี แต่เขาน้ำยา
เห็นแล้วนี่
ส่วน
อื
เยี่ยมมาก
ม
คือล่างล่างกับ
แก้มปากหัว
ขอบเด้อนะขอบเด้อ
มันก็เป็นน้ำยาที่เทียบ
เห็นแล้วนี่ พอละ เปื่อยดีแล้วพี่น้อง
เนาะเดี๋ยว
ครับ
เล็มมานี่ก่อน
อ่ะ
เล็ม
ได้แล้วพี่น้อง
ฮะใครบอกพี่
เดี๋ยวอาทิตย์
ใครบอกพี่
หั่นแล้ว
ไปทุกบอกไง น่าจะเป็นก้อนอยู่ในนี่นี่
นี่เปื่อยแล้วดีพี่น้องนี่เปื่อยดีครับนี่เห็นไหม
เราต้องตักตักตักไปหาม เพราะว่านั่นมันบวมอยู่ผมเจาะ
หั่น
เข็มแตงเข้าไปมันกับโป่งออก
ไปหาหมอเขาทอดด้วยหน่อย
แม่น มันถอดเลยนี่เรานี่ห้อยคิวอันนี้ ห้อยเข้าไปติดติดเล็บเอาเข็มแตงนี่มันก็บีบบีบ
เปื่อยดีขนาดเด้
มันก็ออกหมดแต่นี่น่าจะเป็นเลือดที่มันติดเล็บ
ไปหาหมอเขาทอดด้วย
นี่นั่น
เอ้ามันมาซุกตัวนั้นมันแดง
ปึ๊บ หัวมันแดงชุกเลยนี่
เออ
แก้มปากเป็นยังสี่แหละ ปึ๊บ
เอ้ยบอก
เปื่อยดีขนาด
เออ
จากคนไหนเรียกพี่จื่นก็
อ่ะ นี่พี่น้อง
ใจว่ากู้ภัยสมุทรสงครามจือเหตุ
มูลนิธิล่ะ
มันใจมูลนิธิไอ้อย่างพวกนี้
คือตัวเสียเกียม
พอดี กินเล่นกับพอดีละ
บอกกินเล่นหนอกินเล่นกับเกี้ยวละคายขว้างตัว
ผมเข้ม
เออ
กินแต่นี่แหละ
เออชื่อมันยาก
ฝ่ายอาสาสมัคร
สุดยอดเลยพี่น้องนี่เห็นไหม
แค่ใต้น้ำพอเนาะ
มูลนิธิ การกุศล
เดี๋ยวรอบหน้าใต้น้ำเท่านั้น
นี่แล้วนี่แล้วซอยบางกะดีมีใคร
เมนูนี้
อ๋อบางกะดี ก็เราบางกะดีมันกับลายพุ่นพุ่นน่ะลายเส้นพุ่นกำพระรามสองพุ่นน่ะ
เหตุเพลิง บ่ายสามสิบหก
เออ
มันก็บ่ายสามสิบหกมันก็
บางก็ดีก็พุ่นเนาะลายเส้นพระรามสองไว้พุ่น
ลายเส้นพระรามสองข้ามไปทางพุ่นเห็นทีนะ
แม่นก็ แม่นบ่ายสามสิบหกก็
ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังเถียงกันไฟใหม่ว่าซั่นพี่น้อง
นั่นน่ะเชื่อบ่ไกลขนาดนั้นน่ะ เนาะ
อันนี้มันว่าบางกะดี
ไกลนะบางกะดีลายเส้นพระราม
บางก็ดีที่มุด
บางกะดีสามสิบสอง
สอง
ที่มุดอยู่สมัยแต่ก่อนพุ่นนะ
เหตุเพลิงไหม้โรงงาน
ไกลนะ
เออไกลนะ
ขณะนี้โครงสร้างหลังคามีการทรุดตัว
เนี่ยก็เห็นน้อยๆก็ไม่จวนสวนนั่นแหละมัน มันวุ่นวายนะกิน
อ่ะ
ถ่ายคลิปอยู่นะ
เนาะ อ่ะ อ่ะ นี่เรียบร้อยพี่น้อง
เดี๋ยวนี้กัน
เดี๋ยวนี้ไอ้พูดเปียก
ปัจจัยอีอันนะปัจจัยจะได้ละปัจจัยมันสิไปเป็นไฟไหม้จะได้ละ
แซ่บ
พอยังบ่ได้ไกลขนาดนั้นนะมันบางกะดี
เปื่อยดีพี่น้อง เปื่อยดี อืม กึดกึดกึด
ไปแล้วเจ้
ครับครับ
ยังนิดหน่อยน่ะก็วัดนี่น่ะ ว่ามันจะเติร์จะติดกันจะล่นยังไง
เทน้ำจิ้มกัน
จบเลยเนาะกินแล้วนะ
พริกผง น้ำจิ้มขมมัน ของแท้ต้องขาดบ่ได้ทุกอย่าง
ยังรู้บ่
อืม อ่ะ ดีขวดให้เนี่ย
บ่ได้บ่ดีแต่เนื้อ
อ๋อย
น้ำเพียใช่บ่
เออนี่นี่ นี่กดไหม กระดานน้อยเลย
ข้าวคั่ว
เจ้าก็แล้ว
นี่อากาศดี
เออนี่เบียร์อ๋อเบียร์ผมตะกี้เนาะ แม่นบ่ แม่นเนาะ
ขอน้ำเปล่านะ โอ้น้ำซุปก็ได้
เออคือว่าเออเป่าเบิ่งเลย
เอาน้ำซุปใส่อันนี้กัน
เป่าน้ำตรงเลย
ครับ <coughs> ตัก ใส่แก้วเนี่ย อันนี้ก็จิออม
อะไร
แค้มปากเลยพี่น้อง ออมสดน้ำกัน อันนี้ก็จะมีผักอีเลือด นะครับ ผักก็มีตามมีตามเกิดนั่นแหละมีอย่างก็ใส่อันนั่นแหละ
ปักกุนกปักกุนก
นี่ก็จะเป็น ผักปูนกที่ข้างเหนือ
ปักกุนก
อันนี้ก็ใส่ ตะไคร้ ซอย
แช่กันน้อยแต่โอ้จะไปเอา
ไข่ พริกสด พริกบ้านเฮานี่นะ
เดี๋ยวเอาแค่คำเดียวผมจะขาย ก็น้ำห่อนเลยเดี๋ยวบ่ได้บ่ได้
อัน
แล้วนี่ต้นเดียวที่แค่ขาย สั่ง
อืม
ออมชีสสิ เปิดครับ
อันนี้ก็ตั้งเตาเลยพี่น้อง แล้วก็ใส่ ใส่ที่เฮาอันนั้นไว้ ปึ๊บใส่กัน หัวจักน้อยให้มันหอมนะครับ ใส่จักน้อยมันหอม ขัวจักน้อย บ่มีสูตรตายตัวครับเฮ็ดให้กินเนี่ยสูตรเขยลาวครับบ่มีสูตรตายตัว นี่ก็น้ำที่เขาต้มเนื้อแหละ ใส่เลย
เฮ้ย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 
ใส่เลย
เอา เพี้ยเพี้ย
เออ ใส่ อ่ะ แล้วก็สิไปเอาน้ำเพี้ยครับน้ำเพี้ยเขาต้มไว้ นี่
อ๋อโอเคผมแก้ตะกี้ลืม
ตัดไปเลยนะ
บ่ต้องตัดเปิดถุงบ่ได้บ่
ได้อีกกัน อันนี้เพี้ยต้มไว้ <coughs> เราเพี้ยมันตะบ้านหมดละ ต้มไว้ว่าจะเฮ็ดกิน น้ำขี้เพี้ยเขาครับ ใส่เลย นี่ ครับเดี๋ยวรอเอาเนื้อใส่ อืมผักบ่น่ะ
อืม
ก็มีตั้นเหนอ
แต่เนื้อหายมื้อนี้ แต่เนื้อบ่อยู่ พี่น้อง แซ่บอยู่เดี๋ยวเหลือออม
ฮะ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ใกล้ละ ใกล้สิเบิดละ
อ่ะสุกแล้วพี่น้อง อ่าอ่อนบ่เนาะ อึ๊บ อึ๊บ ได้แล้วพี่น้องไป อ่า นี่สูตรเห็นว่าสูตรคัดปากเลย ปึ๊บอืม
โอ้ยบ่เช็ดขี้น้ำหมอจักหน่อยบ่
เอาใส่แมงวันอยู่บ่
แซ่บบ่ล่ะนะ
แซ่บ
ชิมมันกันบ่ดู
ไอ้ลง
เย็นฮ้อนไหม เอา
ยุบอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเลย อ่ะ สดน้ำ
เนี่ยอีกเนาะ
อืมลง
ชิมกันเลยพี่น้องเด้อ แซ่บบ่แซ่บเนาะค่อยว่ากันเนาะ
เป่าเห็นหยัง
บอกหลบปากด้วย
เออ เป่าเห็นหยัง
มีบอกเข้าเขาไม่เข้าหรอ
เข้า
ไม่เอาเข้ามาเลย
จับกระอิ่มละเอานี่วัดออก
เอาผมอยู่
เอ้ยโอเคเลยเนาะ
เข้ามาเขา
อืม ครับเนาะ
ข้างซัก
เบียร์พี่น้อง มันบ่คือเนาะ น้ำน้ำใสๆเนาะนะเนาะ
กินแบน โอ้โห
เอาเลย ขนาดกินแบนตั้งไหมแบนโซดไหม
ผมลำ
ยกไปยกแบน
ห่อน
อืมกินไหม
พริกหน่อยหนึ่ง ตั้งพริกน้ำ
ตัดหนวดจักหน่อยเถอะบ่
<coughs> สมัคร บอกตัดหนวดนั่นละ สมัครเลย <coughs>
เออคนเสนอเขานี่อิ่ม มาละ เออจำมันเถอะน่ะ
หรือบ่ บ่บ่อยู่กับเฮาแล้วไปทางไหนบุ
โอ้ยเราเคยเดี๋ยวบ่อยู่กับเฮาแล้ว
เอา
ไปดีแล้วบ่
อืมไปดีแล้ว
อ๋อหลง มันมันหนังหน้าหน้าเศร้านี่แล้ว
เอาจอมันคือดับ จอมันคือดับ
ไปช่วย
หมดตองเนี่ยจะได้แล้วนี่เขาไปใส่อย่างไรดีบ่ดี
ไปพุกก่อนล่ะ
อืมน้ำลายไหลเลยบัดนี้
โอ้ย
หลายเมนูมื้อนี้
เทไปล้างมือแล้ว
ลำขนาด อ่าห้ากะปิ กะปิ หอมกะปิ หลายเมนูมีพี่น้อง วันอาทิตย์ จัดยาวๆเลยหอดคำปั๊บเลย
หลงได้ตีไกลเล่นคนเดียว เออเขาเริ่มเขามีรอดไปรอดเนาะ รอดตรงมาเนี่ยเนี่ย
เออ อืมน้ำลายไหล
ห้าถึงก็ไม่ได้ห้าเข้ามาหรอก
อืม
เดี๋ยวจิ้มก่อน อร่อย จิ้มเลย
เดี๋ยวเลยพอแล้ว
อืม
ไม่ได้การเขาละ
แซ่บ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 
เอ้า
แซ่บแซ่บ
ในการเขาเลย
ขอกันเด้อ
จิ้มก่อน
ลำแซ่บ
ให้สองแกนน่ะ
จอนไหนพูดเนี่ยจอนเบนกัน
อ่าพริกพริกนี่มันคิวนี่
น่าจะเหมือน
พริกป่นหรือพริกคิว
พี่ว่าน่าจะเหมือนแล้ว
อ้ำเหลากันไหนวะอ้ำมันเนี่ย
เพชรบุรี เราเพชรบุรี
ไปไหนนะ
เพชรบุรี
ตอนที่ ไปกับใครอ่ะเรียกกลับมาแล้วเหรอ
อ๋อ
เออผมข้ามมา
ล้ำหรอ แค่ม่วง เรียกว่า
เออได้แล้ว เบ้นฝันให้แกปะมันบะมันหนาเนี่ย
ยังมันน่ะ
มันหนาเนี่ยฝันให้เราไหม นะ
เออ
มาล้ำนะผ่านนะ
ฮะ
ก็หลังว่าหัน
แล้วพากินพาเที่ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยลาวในด้วยครับ สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับ
ให้รับตก
จำได้ไหม